Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งวดนี้รวย Channel หวยรัฐบาลแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา แนะเลขฟันระวังรวย 16 กรกฎาคมนี้ เน้น 2 เสี่ยงโชค เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วกับช่วงเวลาของการประกาศผลรางวัลแห่งความหวัง ของเหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล หวยรัฐบาลไทย คอหวยคนไหนยังไม่มีเลขเด็ดในใจ รีบหาซื้อด่วน วันนี้เรานำแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 จากแม่น้ำปั่นพาปัง มาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชค ได้ลองนำไปเสี่ยงโชคในหวยงวดนี้ก่อนใคร เลขเด็ดงวดนี้แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา วันที่ 16 กรกฎาคม 65 เรียกได้ว่ากลับมาเป็นที่สนใจกันอย่างมาก ในกลุ่มคอหวยและนักเสี่ยงโชคสำหรับแม่น้ำปั่นพาปัง ที่ให้แนวทางเลขเด็ดเข้าเป้ามาหลายงวดแล้วทำเอางานนี้คอหวยและนักเสี่ยงโชคแห่แหนกันมารอแนวทางฉลากกินแบ่งจากแม่น้ำปั่นบารมีเทวดากันอยู่เป็นจำนวนมาก โดยในงวดนี้แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา แนะคอหวยและนักเสี่ยงโชค ให้ลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับเลขเด็ดเลข 2ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แนะแนวทางเลขเด็ด 2 ตัวและ 3 ตัวตรง ให้คอหวยเป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เอาไว้ด้วย ซึ่งก็คือเลข 6 2 7 2 6 2 7 2 5 และ 67 งานนี้ใครจะดวงดีดวงเฮงคงต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright TV และ Facebook แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องงวดนี้รวย Channel และทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Turning this a ongoing, ongoing, ongoing thing.